ครับ อาห่วงแสดงความรักความสามัคคีของเรานะครับ
ค่ะ
และตามด้วยธงขบวนธงสีของโรงเรียนครับ
ค่ะ สีประจำโรงเรียนนั่นเองค่ะ สีแดงและสีขาวค่ะ
แดงขาวดาวสวรรค์ครับ กิจกรรมกรีฑา การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตามด้วยขบวนธงสีชมพู
ค่ะ สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลือง และ ธงสีเขียวครับ เข้ามาแล้วครับขบวนพาเหรดสีแรกขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนพาเหรดสีชมพู
ค่ะ
ขอเสียงชมพูหน่อยครับชมพู
ค่ะ สีชมพูนะคะ ประเทศไทยเรานี้มีสี่ภาค ปากต่อปากกล่าวคือเมืองสยาม แต่ละภาค เรื่องชื่อและบือนาม จะกล่าวตามภูมิภาคต่างกันไป ค่ะ ก็จะเป็นการแสดงของคทากรของสีชมพูนะคะ
ขันหมากเบงเป็นขันหายกบูชาพญาสร้างใหญ่ เอราวัณเรื่องชื่อลือไกล คนลังไหลกราบไหว้บูชา ตำนานน้ำหอมหอมพร้อมเรื่องราวเล่าสืบมา พญาสร้างผู้สร้างสา ปราสาทไว้ ให้ลูกสาวอัศจรรย์ทำศักดิ์สิทธิ์ดังเนรมิตหินงอกแพรวพราว ธรรมชาติบอกเรื่องราวคนแก่เฒ่า เล่าสืบกัน ประเพณีขึ้นเขาไหว้พระสู่แดนธรรมะทำเอราวัณ ระลึกคุณ พระอาจารย์ฝัน ผู้สร้างสรรค์ทำให้รุ่งเรือง มารำบุญนำสร้างขอผู้สร้างคุ้มครองเมือง อวยชัยให้ทุกเรื่องคนทั้งเมืองอยู่ดีกินดี ให้มีสุขสำราญหมู่ภัยผ่านอย่ามาราวี ฝนฟ้า ในปีนี้ต้องต้องตามฤดูกาลสาธุ ปู่สร้างใหญ่ คุ้มครองภัย ให้ลูกหลาน มารำโดยทั่วกันศรัทธามันหวังตั้งใจ สาธุ ว่าสาธุ ว่าสาธุ ผู้สร้างใหญ่ อำนวยอวยพรชัยให้หมู่เฮา มีสุขเธอ
ค่ะ และนี่ก็เป็นการแสดงนะคะของเหล่าคทากรของสีชมพูค่ะ
สวยงามมากนะขอเสียงปรบมือให้ชมพูอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ อันเมืองเหนือเลื่องชื่อคือฟ้อนรำ ขนบธรรมล้ำค่ากว่าที่ไหน เมืองอีสานอาหารแซ่บถึงทรวงใน บุญบั้งไฟผีตาโขนอันเลื่องลือ อันภาคกลางวัดวาอารามสวย เต็มไปด้วยประเพณีที่ยึดถือ มโนราภาคใต้งามระบือ ต่างชาติลือท้องทะเลใต้งดงาม และนี่คือเมืองไทยอันล้ำค่า ปรารถนามาเยี่ยมเยียนเมืองสยาม ท่านจะแสนสุขใจในทุกยาม เลื่องลือสยาม สยามชาติสี่ภาคไทย
สีชมพู
มาในคอนเซปต์สี่ภาคของไทยเรานั่นเองค่ะสวยงามเลยทีเดียว
สีผ้าของไทยเรานะครับ
ค่ะและสีต่อไปนะคะ สีน้ำเงินก็ได้เคลื่อนเข้าสู่สนามฟุตบอลโรจนานุนแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับสีน้ำเงินหน่อยค่ะ ค่ะสีน้ำเงินนะคะ เปิดตำนานหิมพานต์รื่นฤดี เขาว่ามีอยู่แท้แน่ไฉนกลางพนา เทือกผาหิมาลัย สัตว์น้อยใหญ่ล้วนหลักพันนั้นมากมี สัตว์ประหลาดช้างผสมปลาทะเล เวียนว่ายเวกลางน้ำแสนสุขี ทั้งวิหกอาชาแลควี ราชสีห์พยัคฆาหมู่วานร
งามมากนะครับ สีน้ำเงิน
พี่น้องเอ๋ย ลมพัดเบิดตองแหงดินกระแดงแหลงข่ายพื้น หาบ้อนน้ำหลาโท่มหาบ้อนน้ำหลาชื้นป่าละบอนแม้นมีได้ ทกหลายเด้ทกน้ำหน้าทกน้ำเขามีเต็มเล้ามีเต็มเกียนฝนมีเวทมาตกฝนมีตกมาห้ำทางฝ่ายกำดินกระแดงไงผง ละผ้าเดียวเอ็ดไว้บุญบังไฟได้ถวาย
พี่น้องเอ๋ย ลมพัดเบิดตองแหงดินกระแดงแหลงข่ายพื้น หาบ้อนน้ำหลาโท่มหาบ้อนน้ำหลาชื้นป่าละบอนแม้นมีได้ ทกหลายเด้ทกน้ำหน้าทกน้ำเขามีเต็มเล้ามีเต็มเกียนฝนมีเวทมาตกฝนมีตกมาห้ำทางฝ่ายกำดินกระแดงไงผง ละผ้าเดียวเอ็ดไว้บุญบังไฟได้ถวาย
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเหล่าคทากรสีน้ำเงินหน่อยค่ะ สวยงามมากๆเลย ตรีมนครไพลินนะคะ เมืองแห่งสีน้ำเงินที่รวบรวมป่าหิมพานต์และสัตว์ที่เหนือจินตนาการเหล่านี้ มาให้ทุกท่านนะคะ ได้เชยชมถึงความงามและความน่าอัศจรรย์ของ การสร้างสรรค์ผลงานของคนไทยค่ะ ป่าหิมพานต์นะคะ อันเป็นป่าในวรรณคดีและความเชื่อในเรื่องไตรภูมิตามคติของศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อคนไทยอย่างมาก ในเรื่องของการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ภายในป่าหิมพานต์นั้นเต็มไปด้วยเหล่าเทวดานางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สัตว์ป่าและพืชนานาชนิดที่มีความหลากหลายและมีรูปลักษณ์พิเศษแตกต่างจากมนุษย์เราค่ะ โดยเกิดจากจินตนาการของคนไทยในโบราณนะคะ ที่ได้สร้างสรรค์ตำนาน เพื่อให้ลูกหลานได้ถ่ายทอดวัฒนธรรม สาขาศิลปกรรมสืบต่อไปค่ะ ค่ะ และสีต่อไปนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับสีแดง
สีแดงบุปผาชาติ
บุปผาชาติ
บุปผาดอกไม้ชาติสีแดงดอกไม้
ใช่แล้วค่ะ
สีแดงนะครับ สวยงามสีแดงครับ
ขนมหวานของไทยที่มีชื่อ นามระบือทั่วถิ่นแดนสยาม ทั้งทองหยิบทองหยอดฝอยทองตาม งามตระการสีเหลืองทองชวนให้ชิม ค่ะ และนี่ก็จะเป็นการแสดงของคทากรสีแดงค่ะ